ครับคำตอบคำเฉลยเปเป้บิวสิรินิ้งนะครับออกมาเป็น
เป็น โอ้คะแนนข้อนี้เลยเป็นของน้องพลอยเลยคะแนนเลยเข้ามาเท่ากันเลย
โอ้ยถูกคนเดียว กลับมาเท่ากันหมดเลยสองคะแนน
เท่ากันหมดทั้งสามคนเลยคนละสองคะแนน
อ้าวถือว่าเท่ากันเท่ากันงั้นเราสามท่านมาดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นท่านผู้ชมตามมาดูกันนะครับว่าภาพครอบครัวเรื่องราวของครอบครัวอาหม่ำโดนแบบไหนอย่างไร
ค่ะ มาดูกัน
โอ้โห
พร้อมไหมนะครับ ไป
กระเด็น
วิ่งกลับมา
ผมอยากจะให้พี่ตามาวิ่งอย่างพวกผมไม่เนี่ยตาทำได้ไหม
ผมผ่านงานพวกนี้มาก่อนตั้งแต่ผมอยู่สมัยไหนแล้ว
ผมอยากให้รู้ว่ามันเหนื่อยขนาดไหนพี่
เหรอ
พี่แค่เชียร์แต่พวกผมที่ลงแข่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวพูดกับคนนี้หรือพูดกับคนนี้ครับ
ก็คุย คุยกับคุณปัญญาครับ
คุณร้อนตัวเหรอครับ
ร้อนเลยครับโอ้โห
เอางี้ดีกว่าใครเดินชนะ
อ่า
ไม่มีล้มนะมีรางวัลให้อ้าว
คุณผู้ชมครับ
เอารางวัลมา
ของรางวัลที่ว่าเนี่ยคุณเท่งคุณโหน่งเขาเตรียมมาโดยเฉพาะครับโดยที่คุณหม่ำเนี่ยไม่รู้ตัวมาก่อนจับตาดูกันให้ดีครับว่าของรางวัลที่ว่านั้นคืออะไร
ใครเหรอคือรางวัลใครชนะเอาไปเลยครับ
โอ้โหเป็นของรักสุดหวงของคุณหม่ำนั่นเองครับ
ผมไม่เข้าใจ
เป็นรูปภาพใครได้ไปเป็นครอบครองแล้วจะมีความสุขเหมือน
ใครชนะได้รูปนี้ไปหรือไง
ครับ
เอาล่ะคุณหม่ำจะทำไงล่ะครับทีนี้
จะอยู่นอกดีกว่าฮะใครจะเล่น
ครับผม
เดี๋ยวระหว่างของเขาล้มไปโดนน้ำน้ำเสีย
ง่ายๆดีกว่าคุณโหน่งคุณวิ่งมา วิ่งมาแล้วคุณรอดไป รอดแล้วสปีดตัวยืนขึ้นคุณเอาไปเลย คุณกล้าหรือเปล่า
จะเอาทำไม
คุณหม่ำเริ่มแหยงครับท่าทาง
เรามาดู
และคุณโหน่งเอาจริงด้วยครับ
ให้เยอะๆด้วยให้ทำเยอะๆด้วย
สังเกตสีหน้าคุณหม่ำครับจ้องตาไม่กระพริบครับ
วิ่งมา
มาช่วยกันภาวนาครับให้คุณโหน่งรอดผ่านรูปนี้ไปได้ด้วยดี โอ้ยหมดกันครับคุณผู้ชมภาพแสนรักสุดหวงของคุณหม่ำทำไมทำกันอย่างนี้ คุณหม่ำไม่ตลกด้วยเลยครับ เลอะไปทั้งภาพ แต่ไหนๆทำเลอะแล้วครับคุณโหน่งรับผิดชอบด้วยการช่วยเช็ดครับ
โอเคพี่เหมือนเดิมไม่ต้องดูแลเขาด้วยเอาเข้ามา
นั่นคุณเท่งกลัวไม่สะอาดครับยิ่งเข้ามาช่วยยิ่งไปกันใหญ่ครับ
กูไม่สนุกกับพวกมึงนะเนี่ย
สวยเหมือนเดิม พอพอพอ
โอ้ยมุมภาพไม่สะอาดครับคุณโหน่งล้างน้ำให้เลยครับงานนี้
ทนไม่ไหวแล้ว
โอ้ยกระเด็นเลยครับคุณผู้ชมคิดไม่ถึงอานุภาพแห่งความรักความหวงนั้นจะรุนแรงทำให้สามารถทำกันได้ถึงเพียงนี้ คุณหม่ำนั้นเหลืออดแล้วครับภาพสุดหวงมาทำอย่างนี้ได้ยังไง
นี่สูตรเจ้าคุณนะเนี่ยของผมอะที่ยืมใส่
นี่เจ้าคุณเหรอครับ
สูตรสูตร
นี่ภาพนี้ผมเป็น
<laughs> คุณเท่งยังไม่เลิกแกล้งคุณหม่ำครับสงสัยจะมีอะไรกันในใจหรือเปล่า
อ้าว แล้วทำไมไปประชดพี่เขาอย่างนั้นน่ะ เออเรือหรอกเรือหรอกเดี๋ยวเอากาวแปะให้เอากาว เอากาวแปะ แล้วจะถ่ายไงฮะ
นี่ถ่ายตั้งแต่ลูกอายุ สิบเอ็ดขวบแล้วเนี่ย
ก็ถ่ายใหม่ไง
มีต่อว่าต่อขานไงครับคุณหม่ำนั้นโกรธจริงแต่คุณเท่งก็ยิ่งแกล้งยิ่งสนุกครับ
เดี๋ยวไปเคลียร์กูข้างในด้วยนะภาพคุณเนี่ย
มาเคลียร์นี่เลย
อะไรนะเพลงรูปรูปต่างหาก
<laughs> คุณผู้ชมครับสีหน้าคุณหม่ำตอนนี้ผิดกับเมื่อสักครู่นี้เลยไหมครับเมื่อรู้ว่าภาพนั้นไม่ใช่ของจริง
เอาดิเอาดิเดี๋ยวยุ่งเลยนะ
นี่ถอยก่อนถอยก่อนนี่ไปถ่ายบินไปถ่ายไต้หวันเลยนะไปกับครอบครัวนะอะไร
อะไรแล้ว
เอาเอาไปเก็บเอาไปเก็บก่อนเฮ้ยพอพอพอ
อันนี้เป็นรูปคุณมดกัดเหลือเฟือนะครับ
เอาไปเก็บ ครับ เอาไปเก็บที่ไปเก็บที่
ใครแล้วใคร
เมียผมกับผม ทนไม่ไหวแล้ว
เป็นของคุณหม่ำนะ
ขุดขึ้นมาฮา
ยุคนั้น
ว่ากันไป
โอ้โหแบบแล้วทุกคนนะนะแล้วมันก็ไม่ไม่เคี่ยวและเชี่ยวชาญขนาดนี้นะทุกอย่างมันก็สมจริงสมจังหมด
นะ
ใช่ไหมเป็นห่วงเขาแล้วจะไปทำเขาเป็นไง
ภาพนี้เป็นภาพที่ผมรักมากเลย
ตอนนี้ยังอยู่
อยู่ครับอยู่
original ยังอยู่
ไต้หวันหรือไต้ถุน
ถ่ายใต้ถุนแล้วก็ไปล้างที่ไต้หวัน
เอาเอาภาพคุณหม่ำมาให้ดูหน่อยครับ
ดีเหรอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วขอบคุณครับคุณหม่ำนะครับ